คนเด้อจ้าเด้ออยากให้ถูกน้ำกันทุกคนน่ะล่ะปู่ก็มาเข้าฝันแล้วล่ะสามตัวตรงพุ่นล่ะเขียนใส่มือแดงยิ่งขึ้นพุ่นล่ะแต่ก็ขอให้ไปซื้อของมาเลี้ยงเพิ่นก่อนมื้อนี้แล้วก็สิมาบอกพี่น้องอีกทีนึง
ครับครับครับ ครับ ครับ
ครับเอาบ่เป็นหยังเนาะ
ก็อยากให้ถือทุกคนน่ะล่ะแบ่งปันถ้าเป็นจังไดก็จะว่ากันก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเราก็มาบอกกับตรงตลอดน่ะล่ะ
พี่น้องก็รอหลายหลายกันเลย
แม่น เราแม่นำนี้อ่ะวันนี้
แม่น
ครับ
บ่พลาดเด้อเอาสามตัวเลยไปน้ำ
เอามาเลยครับแม่น้ำนี้นี่ไงเศรษฐีนีเศรษฐีนีตัวนี้
เดี๋ยวเพิ่มไทย
มันนี่วันพระเด้นี่คือว่า
นั่นล่ะสิไปเลี้ยงปูให้วันให้ข่อยกลับมาอย่าพุ่นก่อนข่อยจะไม่เลิกข่อย3 โมงแม่เนี่ยข่อยสิ3 โมงข่อยก็สิบ่ทัน
จะ ไปเลี้ยงปูตาเตี๋ย
อย่างเนี้ยข่อยซื้อของมาเลี้ยงกลางหลายเต็ม
จะซื้อของมาเลี้ยงปู
แล้วข่อยก็สิทายยังข่อยจะมาทายได้บ่
ฮะ
ให้ข่อยเลี้ยงปูจะมาทายตอนข่อยเลี้ยงปูก็ได้
อันข่อยจะได้เดินทางไปสุรินทร์ไหม
สิไปสุรินทร์แม่มื้อนี้แหม
นั่นแต่เดิน กลับมาข่อยมาทาย
เมื่อใด
มือใดก็ได้ข่อยทายอยู่แต่ข่อยเลี้ยงปูก่อน
ไอ้เรื่องปู
เออมันสิบ่ทันเลยข่อยนี่ละข่อยเห็นวันที่เฝ้า
บ่ทันหอดงานหรอกเพิ่งจะ2 โมงเนี่ย
เฮ้ยว่าจะไปตลาดนี่ดิ
ฮะ
88ข่อยก็ซัดไปตัวละ500พุ่นละตัวนี้
อันใด
ก็ออก 88 500 3 มื้อติดจังมาเขาทุกมื้อ3
ฮานอย
มื้อจังมา
หาน้อยนี่ถือทุกมื้อ
นี่ดิก็เพราะเขาจุดเลขเป็นบ่เขาจุดเลขเขาก็โพดบอกเขาเดี๋ย้
โอ แม่น้ำนี่
นี่เด้นี่เว้ยโพดบอกเขาแนวทางนี่ปรับถูกมันแตก
เด้อ
ถูกมันแตกแล้ว
อันบอกเขากลุ่มไลน์เนี่ยกลุ่มพี่น้องเนี่ยเพิ่นค้าเพิ่นอยากได้แนวทางในนั่น
นี่เด้ บอกทุกมือ นี่เด้เขาก็ได้ทุกมือได้แหละพอสมมติอันนี้แล้วปั๊บนี่เห็นบอมันก็ออก
แม่น้ำนี้
88นี่เด้พอเลขออกมาน่ะเด้มันก็ออก88 488เด้ เลขเขามัน288เด้เขาก็เลย
บอก
เอา
พากันขาย
เพิ่นเนี่ย
บอกกลุ่มไลน์เพิ่นเนี่ยมีกลุ่มไลน์บ่
บอกกลุ่มไลน์เขากลุ่มเนี่ยเขากลุ่มไลน์กลุ่มเฟซเนี่ยเออเบอร์โทร
กลุ่มไรอ่ะ
ถ้า FC เพิ่นอยากเข้า
ก็ได้ หาเพิ่นเขา
เอฟซีคือก็เต็มแล้วมันเต็มแล้วมันเขาว่าอะไรละหา
เอาโลด
เม็ดเต็มเลยอ่ะเอาสมมติคนฮอตปะนี่แล้วมันเขาว่าอะไรที่ว่าเบิ้งถามเนี่ย
ได้ตั้งไลน์ไหมตั้งไลน์ไหม
บอสเนี่ย บอสตั้งไหมเตี่ย
ตั้งกลุ่มไหมที่
เออ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่มันหลายแล้วเนี่ย
ตั้งกลุ่มไลน์ไหม
ใส่เท่าไหร่จะพันจากพัน
มันคือเขาว่าได้เนี่ย 8,000
โว้ปลายดอกของควายเป็นแสนพุ่น
มันคือเขาอีกว่าได้รับเพื่อนบ่ได้
เขาได้เป็นหยังเขาบ่ได้บ่แม่นไลน์เด้เฟซตัวนั้น
ได้
แต่มันรับเพื่อนบ่ได้
เอา
500นี่ดิเมื่อคืนนี่ก็500นี่ดิ53นี่ดิมันก็เข้า53 สองรอบพุ่น500ปกติ
เอาพี่น้องอยากได้แนวทางเพื่อนบ้านเนาะสาวน้อยสาวลาว
ได้เบอร์3 อัน
กับแม่น้ำนี้
นี่
เอาบอกโทรบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยหาเพิ่นได้เข้ากลุ่มเข้าไลน์
ฮะ ใช่ ให้เจ้ามาถ่ายไหม
กลุ่มไลน์เพิ่นเนี่ย
อ่ะเบอร์โทรอ่ะ
อ่ะ
06 06 อัน 16805387
อีกรอบนึงอีกรอบ
061 061เดี๋ยวเราจำเบอร์เจ้าของไม่ได้เห็นบ่ลืมแล้วท่องดูไรอ่ะ061โอ้ยเห็นก็จำไม่ได้เลยว่าก็ลืม
เนี่ย เอาเบอร์ไลน์เด้อ
นั่นละเบอร์ไลน์นะเดี๋ยวเบอร์ไลน์ก่อน
ให้เพิ่น add ไลน์เอา
เบอร์ไลน์ก่อน
ให้เพิ่น
มาก็มาถึงมือข่อย
โอ้ย แม่น้ำนี่เศรษฐีนีคนนี้นี่
แต่ว่า
ติดต่อกัน3 มื้อจังวะมือละ2 รอบ
ถือกับถือสูงวันนะสิหาน้อยล้าวนี่
061 500มาเข้า2 รอบดิ061
061
68
68
05 387
05 387
นั่นแหละ
พี่น้อง FC ท่านใดที่อยากได้ นะครับ
แนวทางเพื่อนบ้าน
แนวทางเพื่อนบ้านสาวน้อยสาวลาว นะครับ
มันเข้า2 มือติดนะเขาไว้ฟังเบิ่ง
ทักมาเลยนะครับทักเฟซทักไลน์เพิ่นเด้อพี่น้อง
พวกนี้เฟียถือไก่กันตัวได้เงินกันเจ้าสะ
ถือกันเชี่ยวซะ
อันนี้เมื่อคืนนี่ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลข3 ตัว
เฮ้ย
ลูกหัวเราเพิ่นก็เลยเขียนใส่มือให้3 ตัวเลยมั่นใจเลยแดงคือในมือ3 ตัวนี่
เขียนใช้มือตัวไหน
มา ใส่
น้อยมื้อนี้สิ
บ่ไทยวันนี้นะที่เขา100%เลยความมั่นใจ
ไทยงวดนี้มั่นใจ100%
แม่น แม่น
ปูมาเขียนใส่มือแล้ว
แม่นปกติเพิ่นบอกกับเขาแล้วอันนี้เพิ่นเขียนใส่มือเนาะ
ตัวไหนบอกมาหลด
บอกได้
บอกก่อน
บอกว่าได้ดอกแค่ ทำพิธีกัน
ฮะ อะไรก็แม่
เนี่ย
อุ้ยเด็กออกก่อนไม่ไผก็ว่าเดี๋ยวเบิดตัว
เลขออกก่อนพี่น้องสิได้นำติเนาะ โอ้คือแต่แม่ไหม
พวก FC เดี๋ยวนี่เห็นป่ะเลขไข่
ใช่ใช่
เลขข่อยมันเข้า3 มือติดกันแล้ว38เดี๋ยวมันเข้าแล้วติดต่อกัน3 มือพุ่นนะ
เอาหัวใช้เอาหัวใช้ฝากพี่น้องก่อนเพราะเพิ่นหยิบจากกองสลากกินแบ่ง
เออเพราะว่า
ฮะ
เอาสองตัวก่อนก็ได้เอา
ให้ร้อยจุดธูปก่อนค่อยมาเอา
เอาสองตัวก่อน
มื้อนี้สิไปทำพิธี
แต่เดี๋ยวเอาจังที่
เอาสองตัวเนาะ
มื้อนี้
ขอสองตัว
นักข่าวกับเฝ้าคือกัน
เออ
ให้บอก FC ไปก่อนเพราะว่าได้นัดเพิ่นไว้วันนี้เดี๋ยวกลับมาจากสุรินทร์กลับมาจากสุรินทร์
เอา FC คนใดอันที่รอเดี๋ยวให้มื้อนี้จุดธูปก่อนเลี้ยงปู่ก่อนเด้อเลี้ยงปู่แล้วบัดนี้อันมื้อนี้วันพระใหญ่สิเลี้ยงพิธีเลี้ยงให้ปู่จุดธูปแต่ฝันได้เลข3ตัวแล้วเพิ่นเขียนใส่มือให้เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อสิบอกทุกคนนั่นล่ะ มื้อนี้สิเลี้ยงปู่ก่อน แล้วการให้เรามาทายเอาไหมเอาเบอร์โทรไปเด้อ0616805387เอาเบอร์โทรไป
ขอสองตัวมานี่
ก่อน
พี่น้องเขามาเบิ่งให้เพิ่นได้จักตัวไปก่อนแน่นี่เดี๋ยวจุดธูปแล้วจะมาไหมให้กลับมาจากสุรินทร์ก่อนเพราะว่า
ขอสองตัว สามตัวที่มาเอามาที่
เดี๋ยว
สามตัวคอยสิมาเอามาที่ 27
มันมีงานด่วนอยู่สุรินทร์
วันนี้เอาอายุแม่ไปก่อน
ฮะ
อายุแม่68ไปก่อน68 69ไป
นะ
68
ก่อนเออ68 69ไปก่อนอายุของยายนี่68กับ69เพราะว่า68ย่างเข้า69เอา 68 69ไปก่อน
เอา จะแสดงว่าให้สองตัวไปก่อนเนาะ
68 69
เออเดี๋ยวให้มาเอา 3ตัว
68 69เดี๋ยวสามตัว
ให้จุดธูปกันมาตรงกันวะแต่ถือน้อย3 มือติดกันแล้วจุดธูปน้อยนะเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ3 มือเลย
ก็ว่าแม่น้ำนี้พระท่านได้จุดธูปบอกปู่บอกย่า
แมน
กำลังที่ไปซื้อของ
กำลังจะไปซื้อของมาเลี้ยงเพิ่นมือวันพาไง
เพราะว่า มื้อนี้วันพระไง
วันพระไง
แมน
ที่จริงเพิ่นจะนัดเฮาหลังวันพระนั่นแหละ
หลังวันพระ
แมน
แต่ว่าเฮามีธุระที่จะต้องไปสุรินทร์
แต่เฮามาก่อน เฮามีธุระที่เดินทางไปสุรินทร์ศรีสะเกษ
แมน
ก็ต้องมาหาแวะมา
เดินสายแล้วตี
เดินสายแล้วแม่
หาก่อน
เดินสาย
แต่บ่เป็นหยัง
วันนี้ได้เทแล้วปูมั่นใจอยู่ปูมาเขียนใส่มือให้แดงยังครึ่งพลาพี่น้องได้ทุกคนรับพวกติดตามใน YouTube นั่น
อย่าให้พี่น้องผิดหวังเด้อวันนี้เด้ออย่าให้พี่น้องผิดหวัง
แมนบ่ผิดหวังดอกปูบ่ให้ผิดหวังแท้แน่นอนเลยหาน้อยก็ให้3
เอาวัน
มือเนาะ
นัดมือเนาะก็สั่นเนาะ
นัดมือ
เฮากลับมาจากสุรินทร์ประมาณวันที่
ก็ วันที่อันให้มาก่อนเลขออกกันละ
28เนาะได้บ่
เออนี่แปดนี่เราเคยมา
เนาะ
ฮะ
แมน
28
เอาวันที่หนึ่ง
เลขออกวันที่1เดือนนี้มี29มื้อได้ไหม
เตี้ย
มันมี 29 มือแม่
29มื้อนึงเด้ เดือนเนี่ย
วันที่28ค่อยมา
28เนาะ
จ้า
27
27ก็ได้เอา 27เนาะ
27ก็ได้แล้วมาเราจะบอกละว่าอันนี้ดอก
เพราะว่าเฮากลับมา27เดี๋ยวสิมาแวะ
จ้าอันมื้อนี้ฟ้าไปซื้อของงานมาเลี้ยงปู
เขาซื้อของมาเลี้ยงปู
ครับก็มีแต่ขอบคุณหลายๆเอา
เพิ่นโอนเงินมาให้หลายคนเพิ่นถือ FC อันถือเลข5น้อย3 มือติดจำกันเพิ่นเลยโอนมาก็สิไปซื้อของมาเลี้ยงปูให้อิ่มน้ำสำราญพุ่นละเพราะว่าคนโอนเงินมาหลายบาท
ครับ
เพราะว่าคนละ500คนละ300 400พุ่นนะถือกะ
อ่ะเนี่ย
5น้อย 3 มือติดเนาะจุดทุกวันน่ะ5น้อยลาวเราก็ไทย
ครับ
ล้อไทย
ตามนั้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิว่าตัว
เมื่อนี้ เมื่อคืนนี้ก็ถึก
เมื่อคืนก็ถือขา3 3 หาเด้ เขาล่างบนเหมือนตัว
เมื่อนี้เอา
5น้อย
68
68 69
68 69ไปก่อนเลขอายุแม่ฝันว่าแม่เพิ่นถึงยิงตายเสียดอาบตัวเพิ่นก็เลยเอาอายุไปก่อนแต่เลข3ตัวอยู่ในใจแล้วอยู่ในมือแดงยิ่งครึ่งแล้วนี่เดี๋ยวสิบอกดอก
โอ้ยไฟหัวแล้วสัน
อ่ะ
68 69ขั้นตายกับศูนย์นั่นละ
เอาศูนย์ใช้สามตัว
เออถ้า3 ตัวกับ068 069
นั่นติงดิงดิงติงดิงดิง
แล้วก็ซื้อกลับเอาตัว เลขวันนี้สิมีศูนย์นำเด้
มันบ่
เออเพราะว่าเห็นคนตายเด่นมีศูนย์พร้อมเด้
โอเคครับผมเอาเดี๋ยวให้แม่น้ำนี้เพิ่นซื้อของก่อน
เดี๋ยวจังใดวันที่ 27 เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นกับเฝ้าเฮากับเฝ้าคือ
เพิ่
แม่
กัน
นก็เฝ้าเฮาก็เฝ้า
สิมาเลี้ยงปูสิมาเลี้ยงปูปูเขาใจโชคอีกเราก็สิจุด
กะ
ครับ
ธูป
เอา
แต่อย่าวางกันจังซี่เด้อ FC เพราะว่า
ก็สิแบ่งปันให้ทุกคนน่ะล่ะเพราะว่าอย่างมาติเพราะว่าอยากซอยทุกคนน่ะล่ะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าบ่เพิ่งเพิ่นก็ว่าคือสิบ่ได้ดอกมันเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
ที่จริงแล้วเพิ่นนัดเฮาหลังวันพระ
หากินลำบากเลย แม่น
แมน
เฮาผ่านมามื้อนี้วันพระตอนเช้าเพิ่นก็สิ
ครับ
เดี๋ยว
ไปเตรียมของมาเฮ็ดเนาะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะเด้
บ่เพิ่นบ่ได้ตัวเด้อ
ครับ
ออยาก
ครับ
ครับครับ
ให้ถูกน้ำกันทุกคนน่ะล่ะปูกับมาเข้าฝันแล้วล่ะ3
โอเคครับ
ครับ
ตัวตรงพุ่นล่ะเขียนใส่มือแดงยังครึ่งพุ่นล่ะแต่ก็ขอให้ไปซื้อของมาเลี้ยงเพิ่นก่อนมื้อนี้แล้วก็สิมาบอกพี่น้องอีกทีห นึง
ครับ
ครับเอาบ่เป็นหยังเนาะ
ก็อยากให้ถึงทุกคนนั่นล่ะแบ่งปันถ้าเป็นจังไดก็จะว่ากันก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเราก็มาบอกกับตรงตลอดนั่นล่ะ
พี่น้องก็รอหลายหลายเพิ่นเด้
แมน <laughs> รอแม่นำนี้อ่ะวันนี้
ครับ
แม่น
บ่พลาดเด้อเฮาสามตัวรวยไปน้ำกัน
ครับผมสาธุ
รอเด้อจ้า
ครับผม
แค่นี้ละจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง
เอาเพิ่นนัดเฮาหลังวันพระเฮาหลังมาก่อนเนาะเอาพี่น้องมันก็บ่เป็นหยังแต่
เออวันนี้กำลังจะเฮ็ดอยู่
ครับ
ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ
จะโทษเพิ่นกับบ่ได้เนาะ
แม่สิไปซื้อของ
668 69 หรือว่า
โทษเพิ่นกับบ่ได้ว่า
จ้ะ
068 069นะครับผมพี่น้องนี่เพิ่นไปซื้อของนี่
แล้วมันฝากมา นี่เด้เลข500อ่ะยังเหลืออยู่เลยนี่
มา เพิ่นมาจุดธูปโอ้นี่เด้
ห้าน้อย3 วันติดกันเลยเห็นไหม
แม่น้ำนะครับ
นี่บ่
นี่ดิ
แต่ว่าเพิ่นก็
อันนี้53 ออกเมื่อคืนนี่
โอ้
สองประตูเนาะ
นี่บ่
อันนี้ 53ออกเมื่อคืนสองน้อยสองน้อย
เป็นเรื่องความฝันส่วนเลขที่ว่า ผู้เขียนใส่มือ
ออกเมื่อคืนแล้วสองน้อยอันนี้
นี่แหละครับ
นะครับ3ตัวนะครับรอวันที่ 27นะครับรอวันที่
88ออกเมื่อวานนี่ดินี่ 88 เขาถือกันเบิดห้าน้อย
ครับ
20เขากับมาก่อนเพิ่นเนาะ
ออกติดกันเลยเด้อันนี้ก็นี่73ก็ออก 5น้อยเกาะมือก่อน
บอกว่าหลังวัน
ออกสูงงวดตัวไหน
ออก3มือติดกัน4มือติดกันเลย
เป็นไหว
ของเส้นไหวเพื่อนคืออย่างนี้หมากผู้
ก็ทัน หมาคูเราก็มีหลายจะไปซื้อของอย่าง
ตัวเด็กแน่นอนแล้ว
โอ้มาซื้อโอ้นี่
หลายเพราะว่า FC โอนเงินมาให้หลายคนเด็ก
เอาพี่น้อง
เดินทางไปที่สุรินทร์นะครับ
เดินทางมาเด้อนะครับ อยู่ที่บ้านแคน
อืม
ตำบลบ้าน
เวลาใดก็จะแวะหาแม่น้ำนี้อีกเทื่อนึงนะครับ
เพิ่น FC บอกเพิ่นว่า
ตำบลนั่นก็
FC เพิ่นโอนเงินมาหลาย
นะบ้านแคนบ้านแคนตำบล
ก็เลย ไปซื้อของมาเลี้ยงปูก่อน
บ้านแคนตำบลน้ำเฟืองบ่
จ้ะนี่เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ของ
อำเภอพุทธสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์
ฮานอย เดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งชมฮานอยเพิ่นที่เดี๋ยวข้าวทุกวันนะคะ3วันติด4วันฮานอยเกาะทุกมื้อ
นะครับพี่น้อง โอ้ เอาเจ้า
เลขถูกฮานอย
ก็จุดบอกพี่บอกน้องในไลฟ์เลยเด้อให้เพิ่นถึก
จ้ะ
มันบอกไปในคลิปแล้วนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่ถ่ายจากได้เพื่อน
เอาเดี๋ยวรอติดตามนะครับ วันที่ 27 นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาล
แม่น้ำเรานะครับ
ไทยนะครับ 1 มีนาคม 67 นะครับผม
มื้อนี้ขาย7 4สิมาก็เก่าได้นี่เพราะว่าเพิ่นถึงเลขหลายเพิ่นฝากมาซื้อหลาย
เพิ่นฝากมา
ครับ
เพิ่นโอนเงินมาให้เด้เพิ่นอยู่ไกล
เพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อของ
ครับผมครับ
ไอ้เมื่อได้ก็อุบลก็มาน่ะ
พี่
มาไหวทางอุบลกับมาที่แม่
ครับ
แม่นอุบลอันนี้เอาดอกไม้เจ้าออก
อุบลก็มา
ครับผมครับเอาแม่ครับผมลำลากันนะครับแม่เด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะเดินทางไป
แล้วครับ
สุรินทร์ศรีสะเกษพุ่นนะครับผมเอาแม่นายเตรียมเส้นไหวเด้อ
จ้าที่เลี้ยงไว้
ครับ ให้ได้ปังๆวันนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
น่าจะเสียคอยมาทาย